เขาดีเดย์11 เดือน 11 ไม่ได้ลดราคาครับ แต่จะล้างบางบางส่วนของธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
บางส่วนที่เขาบอกว่าเตรียมจะจับมือกับแพลตฟอร์มต่างๆ ยึดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผิดกฎหมาย
อืม
สืบเนื่องจากที่เราเห็นข่าวกันไดร์เป่าผมมรณะ เราเห็นไหมฮะ
จำได้ไหมที่ว่าคือลูกสาวเอาไดร์เป่าผมที่คุณแม่สั่งมาจากออนไลน์ไปใช้และ
ไฟช็อตระเบิด
ถูกต้องค่ะแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นมีภาพออกมาอีกเต็มไปหมดเลยที่เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ระเบิด เพราะว่ามันมีการขายอยู่ในแพลตฟอร์มในราคาที่ถูกมากหน้าตาเหมือนกัน
แล้วไปอยู่ในโกดังเดิมซึ่งเคยมีปัญหาอยู่แล้ว
ครับแล้วระเบิดคามือกันไปเลย
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านั้นนำเข้าอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ไม่ได้เสียภาษีและไม่มีมอกแปลว่าผิดหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณกำลังถืออะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันสามารถช็อตคุณตายและจะไม่มีใครรับผิดชอบคุณทั้งสิ้น
ค่ะ
อยู่ในมือนะครับในขณะที่แพลตฟอร์มต่างๆ ขายได้
อืม
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับอันที่อันรู้สึกว่าต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปทำให้แพลตฟอร์มมีความเป็นมาตรฐานก่อน
ค่ะ
สมมุติว่าอันเดินก็ไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าชื่อดังของประเทศไทย
ค่ะ
ผมจะมั่นใจว่าของในนั้นเป็นของที่มีมอกพี่อ้อยเข้าใจปะ
เพราะมันมีการการันตีอยู่แล้วกับการเลือกเข้ามา
เพราะ และถ้าไม่อย่างนั้นห้างนั้นถูกผมฟ้องได้ด้วยแต่เนี้ยแพลตฟอร์มเหล่านี้ถ้าเราซื้อมา
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณต้องให้เขารับผิดชอบให้ได้
ค่ะ
อย่างเช่น ถ้าฉันซื้อจากเธอ มันช็อตฉันตาย หรือมันช็อตฉันมีอุบัติเหตุ และฉันตรวจว่าไม่มีมอกแพลตฟอร์มต้องรับผิดชอบมีค่าปรับเท่าไหร่
อืม
ผมว่ากฎหมายพวกนี้ในประเทศไทยมีหรือยัง
ใช่ๆค่ะ
แล้วตามทันหรือเปล่า หรือเราแค่ไปเคลียร์โกดังเท่านั้น แพลตฟอร์มต้องมีความผิดดิ
และผู้ใช้กฎหมายก็ต้องทำตามกฎหมายนั้นด้วยนะคะ
ครับ
คือบางทีมันมีแต่กฎหมายอย่างเดียวไม่ได้อะเพราะสำคัญสุดคือผู้ใช้กฎหมายด้วยนะคะและทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาเลยประกาศเลยว่า
อืม
11.11 นี้จะเป็นเทศกาลปราบเครื่องใช้ไฟฟ้าผิดกฎหมายบนออนไลน์วันนี้ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีมากๆคือคำว่าวิจารณญาณที่เข้าใจนะว่าพอพูดไปมันจะดูเหมือนกลางๆอะแต่วิจารณญาณช่วงเนี้ยมันจำเป็นต้องเอามาใช้หนักมากเขาก็มีการ checklist สมมุติว่าคุณจะซื้อก็ได้นะแต่ขอให้ดูให้ชัวร์ก่อนว่า ความชัวร์ที่ว่านี้ เกิดขึ้นจาก4ข้อนี้ 1. เครื่องหมายมอก.มีไหม QR code ต้องตรวจสอบได้ด้วย
อืม
นะคะต้องมีการระบุผู้ผลิตผู้นำเข้าและก็แหล่งที่มาอย่างชัดเจนด้วย ราคาไม่ถูกผิดปกติ
อืม
พอถูกผิดปกติคือ ก็ปกตินี่นะเฮ้ยฉันโชคดีมากเลยฉันเจอราคาสวยงามมากอันตรายเหมือนกันนะคะและเลือกผู้ขายที่มีใบรับรองและศูนย์บริการจริง
อืม
เห็นไหมกว่าจะได้สั่งสินค้าสักหนึ่งอันมันต้องเข้าไปดูเยอะมากในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างหลอกได้หมด
ครับผม
Green Morning Show.